สวัสดีค่ะ ชื่อผักบุ้งนะคะ เป็นเจ้าของเพจ YouTube แล้วก็ IG TikTok ผักบุ้งพาเพรียวค่ะ ตัวบุ้งเองทำเป็นโค้ชนะคะ train ลดไขมันออนไลน์ส่วนตัว แล้วก็จะมีคอร์สต่างๆ รวมถึง Product ต่างๆ ที่เซิร์ฟนะคะให้กับลูกค้าที่ต้องการดูแลเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ สำหรับผลกระทบจากโควิดนะคะ ก็มีผลกระทบหลาย ๆ อย่าง แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ตัววุ้งเองเนี่ยผ่านมาก็คือเรื่องของการช่วงนั้นเนี่ยที่จะออกมาจากงานประจำค่ะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณปีกว่าๆที่ทำงานประจำมา ก็รู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองเนาะอยากจะ develop ในสิ่งที่มันเป็นตัวเราเงี้ยค่ะ แต่มันก็มาเจอผลกระทบจากโควิด สิ่งที่ได้รับผลกระทบเลยก็คือบางทีเนี่ย คนไม่ได้มีกำลังในการ ซื้อ เพราะว่าของที่เราขายอะค่ะบางครั้งเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นนะณปัจจุบันตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็คือหาได้จาก YouTube หรือว่ามีสื่อฟรี ๆ ต่าง ๆ เนี่ย เสิร์ฟให้กับเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่บุ้งอะค่ะนำจากการเรียนเนี่ยไปปรับใช้เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกก็คือ Insight การที่เราอะเข้าใจ Insight ลูกค้าจริงๆอะค่ะเราจะเจาะกลุ่มลูกค้าที่ถูกต้อง เพราะว่าต้องบอกว่าอย่างคนที่ต้องการลดน้ำหนักมีตั้งแต่แบบเด็กเนาะ15เนี่ยก็มีแล้วยันไปนู่นอะ60 65อย่างเงี้ยนะคะคือมีหมดเลย แต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะขายทุกคนได้ เราก็เจาะ target segment แล้วก็หา insight ที่มันเป็นลูกค้าของเราจริง ๆ หลังจากนั้นนะคะก็เน้นไปเรื่องของ pain point ก็หานะคะว่าเอ้ย pain point ที่อยู่ในใจของลูกค้าของเราอะค่ะคืออะไร วุ้งก็พอได้ตรงเนี้ยวุ้งก็เอาไปคุยกับลูกค้าไปถามลูกค้าเราเลย มีการแบบสัมภาษณ์จริง ๆ ว่ามันคือ pain point แน่นอนใช่ไหม แล้วปรากฏว่ามันก็ใช่จริง ๆ ด้วยนะคะ แล้ววุ้งก็เลยทำ turn เป็น selling point ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้วุ้งอ่ะ ก้าวข้ามนะคะ ผ่านตรงนั้นมาได้ แล้วก็เรื่องของการทำแบรนด์ โดยเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่เข้าใจการทำแบรนด์เนาะว่า เอ้ยทำไมมันจะต้องทำ1 2 3 4 แบบนี้อะไรคือแบรนด์ ก็เราก็ขายของได้ไหมโพสต์ลง Facebook IG TikTok เนี่ยค่ะเราก็ขายออกไปได้นี่ แต่ว่าพอเรามาเรียนที่เนี่ยค่ะ เราเห็นภาพ กว้างก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องทำอย่างไร เพื่อที่จะมุ่งทิศทางไปตรงนั้นอะให้มันชัด เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองเป็นคนที่รู้แค่ว่าเราจะต้องทำประมาณนี้แหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ประมาณนี้ของเรามันคือประมาณไหน แต่พอมาเรียนนะคะ เราก็จะมีเป็นเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นแบบ BB10 การหา Insight Target Segment อะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราเห็นภาพแล้วก็โฟกัสเป้าหมายของเราเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้น พอชัดแล้วเนี่ยเราก็แค่ลุยมันลงไปเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ก้าวข้ามนะคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาได้ค่ะ